สวัสดีครับ เจอกับช่างพุทธนะครับ รีวิวงานคันนี้นะครับ ก็เป็นลูกค้านะครับที่ติดตามกันมาก็ปีกว่าแล้วนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ เอารถคู่ใจนะครับคันนี้นะครับมา service กับที่ร้านนะครับ ก็คันนี้เป็น 1.9 ปี 21 นะครับ ก็เป็นตัวออโต้ตัวสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกค้าทำอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กระแสท่อนะครับท่อแคทโมของผมนี่ถือว่าดีมากนะครับ ลูกค้าใช้และบอกต่อกัน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่บอกต่อกันให้นะครับไปเราไปชมกันมาชมกันรายละเอียดคันนี้ไปก่อนอื่นนะครับ ก็ที่ลูกค้าทำนะครับ ได้แจ้งรายละเอียดมาว่าอย่างแรกเลยนะครับ ไมล์ 5-6 หมื่นแล้วควรล้างท่อร่วมไอดีนะครับ ลูกค้าล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR แผ่นเลสนะครับ สาย Air 4 สายระบายไอนะครับ แล้วก็มีตะแกรงกันหนูด้วย แล้วก็นี่นะครับพลาดไม่ได้เลยตัวนี้นะครับแคทโมเดิมตรงรุ่นนะครับโมแป๊บ2 นิ้วครึ่งนะครับ วิ่งดีมากอันนี้ก็ตอนนี้กระแสมาดีมากๆเลยตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกต่อไปคงจะทำกันเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผ่านด่านทีนึงนี่เปิดฝากระโปรงดูกันแล้วนะครับ <laughs> อันนี้อ่ะโอเค อันนี้รถเดิมหมดเลยนะครับอ่ะดูนี่แคทเดิม เดี๋ยวพอเราใส่แคทโมไปก็สภาพก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ไม่เคยอุด EGR นะครับ เดิมหมดเลย มาดูเลขไมล์กันนิดนึงก่อนรื้อนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 48,000นะครับ โอเค ดูเลขไมล์กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าสภาพท่อร่วมไอดีเกียร์ออโต้คันนี้จะเป็นไงนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการรื้อก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเร่งให้ดูกันนิดนึงว่ารถเดิมๆก่อนที่เราจะรื้อนะครับ เป็นยังไงควันเยอะไหมนะครับดูนะครับ นี่นะครับ ควันบ้วนเลยนะครับ นี่ตามที่เจ้าของเขาแจ้งเลย ของเดิมออกมาเรียบร้อย นี่ ก็คือมันจะมีไส้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ จะเป็นไส้อย่างนี้นะครับ พอเราใช้ไปนานๆเนี่ยถามว่ามันเป็นยังไงเขม่าถ้ามันไปอัดเยอะๆนะครับ มันก็ทำให้ไส้ตัวนี้มันตันคล้ายๆกรองอากาศนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะ พอมันตันปุ๊บนะครับรถจะมีอาการอืดควันดำเนี่ยเกี่ยวด้วยนะครับ เพราะมันทำให้อั้นนะครับ เวลากดทีควันก็เลยออกตามนี่เกี่ยวด้วย ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นนี่แคทโมอย่างนี้นะครับ ยิงตรงเลยเห็นไหมรูปทรงเหมือนกันเดียนะครับ ตรงรุ่นเลยโอเค เดี๋ยวเราจะไปติด ตั้งกัน มาพี่ๆมาชมกันว่าทำไมต้องล้างไอ้ระบบ EGR เนี่ยทำไมต้องอุดไอ้ระบบ EGR ท่อ ID ทำไมต้องรื้อมาล้างเพราะเหตุใดนะครับเขาทำมาดีแล้วก็นี่ครับมาดู นี่คือเหตุผลที่เราจะต้องมาล้างนะครับ เพราะว่าไอ้เขม่าพวกนี้มันเข้าไปในเครื่องนะครับ มันไม่ได้มีผลดีนะครับ คือมันทำให้รถอืดกินน้ำมันควันดำเพราะว่าอากาศที่เข้าไปในห้องจุดระเบิดเราเนี่ยนะครับ มันเข้าไปได้น้อย เพราะว่ามันติดไอ้พวกเขม่าไอเสียที่เป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ นี่ดูนะครับ อันนี้ไมล์ 48,000เองนะครับ 1.9 ออโต้ปี 21 เพื่อนๆลองชมกันดูนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าควรล้างไหมนะครับควรอุดไหม นะครับถ้าเราไม่อุดเราอยากล้างอย่างเดียวก็ได้ครับแต่ก็ต้องล้างไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นนะครับ เพราะว่า 1.9 ต้องบอกว่าไมล์หมื่นกว่าโลนี่ก็เริ่มเยอะแล้วนี่หนาตึบเลยด้วยครับ เจ้าของเห็นนี่ร้องโอ้เลย แล้วก็รถเขาผมลองเหยียบดูนะครับเมื่อเช้าควันตุ๋ยด้วยนะครับนี่ดูมอเตอร์ GR เดี๋ยวโหอัดเป็นก้อนเลย นะครับ ไปดูที่ port เครื่องกันนิดนึง ในส่วนที่ port เครื่องนี่ต้องบอกว่าทุกสูบเลยนะครับเละตุ้มเป๊ะเลยนี่ แล้วก็คันเนี้ยเท่าที่ดูนะครับมันแฉะๆเยิ้มๆเพราะว่าระบายไอเยอะนะครับออกค่อนข้างเยอะนี่ดูที่ปากเทอร์โบ เละเทะเลยนะครับลูกค้าสั่งเลยนะครับช่างพุทธปล่อยระบายไอด้วยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันเละแบบนี้อีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าเข้าไปอินเตอร์ขนาดไหนนะครับแล้วเข้าไปที่ ใน port เครื่องขนาดไหนนะครับคือเยอะอยู่แล้วครับเพราะว่าสภาพนี้เยิ้มขนาดนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้นะครับไปจัดการ modify นะครับล้างทำความสะอาดนะครับคืนสู่สภาพรถป้ายแดงนะครับให้กับพี่เขาแล้วก็ใน port เครื่องก็เก็บให้หมดนะครับอันนี้ช่างก็กำลังจัดการเรื่องเปลี่ยนท่อ cat โมของทางร้านอยู่นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยพอดีนะครับเป็นไงครับโอเคก็เดี๋ยวฝากติดตามตอนต่อไปครับ มาชมงานล้างเสร็จกันนะครับ นี่ ก็งานล้างมือนะครับไม่ได้ใช้เครื่องนะครับอันนี้ใช้น้ำยาสลายคราบอย่างดีนะครับชิ้นโลหะถ้อยดีเราเนี่ยไม่มีการสึกกร่อนแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เหลี่ยมกริปนะครับตัวมอเตอร์ GR นะครับก็จัดการให้ด้วยนะครับล้างให้ด้วยแล้วก็ตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับนี่ ไปเราไปดูที่ port เครื่องกันนะครับก็เช็ดแซะทำความสะอาดให้นะครับ นี่เป็นไงถ้าดูจากต้นคลิปนะครับกังไปหมดเลยทุกรูนะครับอันนี้เลี่ยมริบเลย ในส่วนของ cat ติดตั้งเรียบร้อยระบายไอเรียบร้อยสายหลอก Air 4นะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะวางแผ่นอุดแล้วก็ประกอบกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะไปประกอบกันเลย ไปส่งงานกันนะครับจบเรียบร้อยคันนี้นะครับล้างท่อร่วมไอดีนะครับ ก็ฟังเสียงเครื่องเงียบกริบเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับแคทโมติดตั้งเรียบร้อยตรงรุ่นเลย เดี๋ยวเรามาเหยียบไล่ดูกันหน่อยนะครับ ก็ควันไม่มีแล้วนะครับเมื่อเช้านี่ออกตุยๆเลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเปลี่ยน cat เสียงท่อไม่เปลี่ยนนะครับไม่ดังขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าถามมาเปลี่ยนท่อ cat แล้วเสียงท่อจะดังไหมไม่ดังนะครับเงียบปกติเพราะว่าหม้อพักเดิมเนี่ยเป็นตัวกำหนดเสียงยังอยู่นะครับเราไม่ได้เอาหม้อพักออกไม่ได้เปลี่ยนหม้อพักนะครับเปลี่ยนแค่ cat ตัวกรองกลิ่นกับกรองเขม่านะครับเสียงปลายท่อจะใสขึ้นชัดเจน อ่ะ จบเรียบร้อยนะครับคันนี้เนียนเลยนะครับ ก็ล้าง ID นะครับ อุด EGR เปลี่ยน cat โมนะครับ ก็ฝากด้วยอีกหนึ่งผลงานนะครับ จากร้าน phutshop นะครับ ก็ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามช่างพุทธได้ครับ สวัสดีครับ